สวัสดีท่านผู้เจริญวันนี้อยู่กับรายการคุริบงนิวส์เป็นรายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการยูกิโอกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง มาเริ่มกันที่พาดหัวข่าวแรกกันเลยครับยูทูบเบอร์ชื่อดังนามสมมุติคุริบง Channel ตอนนี้มีระบบสมัครสมาชิกกันแล้ว 20 บาทโคตรคุ้มมาพร้อมกับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่คนหล่อเท่เท่านั้นใช้ได้เครดิตต้นคลิปและสิทธิการดูวิดีโอก่อนชาวบ้านชาวช่องพาดหัวข่าวที่ 1 ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวอูสกันเลยทีเดียวนะฮะไม่จัดไม่ได้แล้วครับของดีขนาดนี้ล่าสุดลิสต์เรื่อยเปื่อย EP 133 ก็ on air แล้วนะครับใครที่สมัคร Membership ก็เข้าไปดูก่อนได้เลยและพาดหัวข่าวถัดไปครับ merchandise เหล่านี้จะถูกวางจำหน่ายที่ร้านไคบะคอร์ปอเรชั่นที่งาน YCS โอซาก้าปี 2024 นี้มีสินค้าอะไรกันบ้างมาดูกันครับก็จะมีตั้งแต่ stand อะคริลิกครับลายฟินสมิธ2ใบแล้วก็มีป้ายจากทีมไว้บูดครับ แล้วก็มีเสื้อครับเสื้อ hood เสื้อแจ็คเก็ต wristband ก็มีครับไม่รู้ว่าเป็นลายอะไร แล้วก็มีถ้วยลายน้องเอ็กเคเซียสาวกรอเอาบาสห้ามพลาดนะครับแล้วก็มีพวงกุญแจครับลายดราก้อนเมดทั้งหลายแหล่แล้วก็มีมินิโลโก้แบชคอลเลกชันมีอยู่7 archetype ด้วยกันก็คือซิกซามูไรอันนี้น่าจะเป็นซิกซามูไรสีเขียวๆไอซ์แบริเออร์น่าจะเป็นอันนี้ครับแล้วก็เนครอสออฟบริโอเนกอันนี้ไม่รู้ครับลาบินน่าจะเป็นอันนี้ลายปราสาท Rescue Ace เป็นสีเหลืองครับ RS และ2 archetype ที่เหลือก็จะเป็นฟีนสมิธกับเซนทูเรียนครับและของที่น่าสนใจที่สุดในร้านนี้ก็คงจะไม่พ้นชิ้นนี้ครับเป็นกระเป๋าลายคุริโบลูกพ่อแล้วก็มี Pot of Greed ด้วย แล้วก็ปิดท้ายด้วยสมุดบันทึกไปกันที่พาดหัวข่าวถัดไปครับโปรโมชั่นแพ็ก 2024 มีอะไรมาใหม่บ้างเปิดมาที่ใบแรกครับ Festiballoon ถ้าการ์ดใบนี้ตีกับ monster monster ทั้งสองจะไม่ตายจาก battle ทุกครั้งที่ monster ประกาศตีใบนี้ได้รับพลัง 1,000 และเอฟเฟกต์ช่วง main phase ครับเราสามารถลดพลังโจมตี 5,000 เพื่อที่จะทำลายการ์ดใบอื่นทุกใบใน field อารมณ์ประมาณปั๊มลูกโป่งจนมันแตก แล้วก็ใบต่อไปเป็น monster เผ่าสัตว์ป่าครับ Sacred Slash Sleep Hot Squirrel ในช่วง main phase quick effect สามารถเลือกการ์ดเวทกับดักมากสุด 3 ใบในสุสานรีมูฟการ์ดเหล่านั้นและหลังจากนั้นเอาการ์ดเหล่านั้นกลับเข้าไปใน deck ในช่วง End Phase แล้วก็เอฟเฟกที่ 2 ครับในช่วงของ Standby Phase เราสามารถเลือกการ์ดที่ถูกรีมูฟ1ใบที่เป็นเวทหรือกับดักเอามาเซตไว้ที่ field ได้เอาไว้รีทรัพยากรเวทกับดักครับเผื่อใครสนใจแล้วก็ Exceed ครับเผ่าสัตว์ป่า บาซู The Soul Eater Beast เอฟเฟกมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันก็คือ 1. วัตถุดิบ Exceed ที่ถูกถอดออกจะถูกรีมูฟแทน 2. 1 ครั้งต่อ chain เมื่อ monster ถูกส่งลงสุสานเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed จากการ์ดใบนี้ได้ ถ้าวัตถุดิบ Exceed ชิ้นสุดท้ายของการ์ดใบนี้ถูกถอดออก เราสามารถเลือกการ์ดมากสุด 3 ใบจากสุสานนำการ์ดเหล่านั้นมายัดไส้ให้กับการ์ดใบนี้ อ่านเอฟเฟกต์จบแล้วก็คิดว่าผมจะเอาพี่ไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงครับ แล้วก็ใบต่อไปครับเชตกิเอฟเฟกต์ก็คือทิ้ง 1 ใบ หลังจากนั้นเลือกมอนอีกฝ่ายที่มีเลเวล แล้วก็ทำการทอยเหรียญ และเอฟเฟกต์จะได้ตามผลที่ทอยได้ ถ้าผลที่ทอยออกมาสูงกว่าเลเวลของการ์ดที่เลือกทำลายการ์ดใบนั้น และเราสามารถเอาการ์ดที่มีชื่อเดียวกันกับการ์ดนั้นจาก deck ของเราขึ้นมือได้ และตลอด turn นี้เราจะใช้เอฟเฟกต์ที่ 1 ของการ์ดใบนี้ไม่ได้ และกรณีที่ 2 ครับ ถ้าเกิดว่าผลทอยออกมาเท่ากับหรือน้อยกว่าเลเวลของการ์ดที่เราเลือกไป ลดเลเวลการ์ดใบนั้น1เลเวลคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้นะครับใบนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการ์ดกับดักครับ Shadow Trouble เลือกการ์ดที่หงายหน้าใน field อีกฝ่าย หลังจากนั้นสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ตามจำนวนการ์ดที่มีชื่อเหมือนกันที่อยู่ในสุสานอีกฝ่าย ถ้ามี 1 ใบทำลายการ์ดใบนั้น ถ้ามี 2 ใบรีมูฟการ์ดใบนั้น และถ้ามี 3 ใบรีมูฟการ์ดเหล่านั้นและการ์ดใบอื่นที่มีชื่อเหมือนกัน จากใน field และในสุสานอีกฝ่ายในสภาพคว่ำดูรวมๆแล้วแต่ละใบเอฟเฟกต์ไม่ได้แรงอะไรเลยครับ รู้สึกเฉยๆครับเซตนี้ แล้วก็มาที่พาดหัวข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นอัปเดตการ์ดใหม่จากชุด Alien Insight หลังจากที่หลายท่านคาดการไว้นะครับว่าอาจจะเป็นการ์ดที่มาจากภาค V-Lane เพราะว่า ชื่อชุดพอเราเอามาย่อแล้วมันจะได้เป็นคำว่า AI พอออกมาเห็นหน้าตาแบบนี้เราก็รู้ได้เลยครับว่าพ่อหนุ่มคนนี้ต้องเป็นการ์ดเผ่าไซเบิร์สแน่นอน มาดูกันครับว่า spoil เซตนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง หน้าตาเหมือนเอา Access Code Talker มาผสมกับ Decode Talker เลย พี่ลิงก์อะไรครับลิงก์6หรือเปล่า เรามาดูกัน มาเริ่มกันที่ใบแรกครับ Wizard Ignister พลังโจมตี 1,800 ชนิดการ์ด monster effect ถ้าเราควบคุม Cyberse monster ที่ special ออกมาจาก Extra Deck เราสามารถเลือก monster ธาตุมืดเผ่าไซเบิร์สที่อยู่ในสุสานของเรา special การ์ดใบนี้จากมือและการ์ดใบนั้นในสภาพนอนยิ้ม และตลอด turn นี้เราจะถูกล็อก special ให้ลงได้แค่ Cyberse monster เท่านั้น และเอฟเฟกที่ 2 ครับ เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จาก field หรือสุสานได้ เพื่อเลือก monster 1ใบที่อีกฝ่ายควบคุม เปลี่ยน Battle Position ได้ Backup Ignister เอฟเฟกที่ 1 ก็คือถ้าเราควบคุม monster ไซเบิร์สที่ special จาก Extra Deck special การ์ดนี้จากมือได้ และเอฟเฟกที่ 2 ครับ ถ้าการ์ดใบนี้ normal หรือ special ออกมา สามารถ search monster ธาตุมืดเผ่าไซเบิร์ดจาก deck ขึ้นมือได้ หลังจากนั้นทิ้งการ์ด1ใบไหนขอดูชัดๆหน่อยเจ๊ว่าอนาคตถ้าเข้า TCG จะโดนเซ็นเซอร์หรือเปล่า เจ๊น่าจะโดนเซ็นเซอร์ตรงนี้ให้เป็นสีทึบกว่าเดิมนะครับ ถ้าเข้า TCG ไปกันที่ใบต่อไปครับ ท่านผู้เจริญ คูริคูลิงอิกนิสเตอร์ลูกพ่อ รอบนี้ออกมาเป็น monster level 1ครับ ไม่ใช่มอนลิงมีอยู่ 2 เอฟเฟกต์ด้วยกันก็คือ เราสามารถสังเวยอิกนิสเตอร์ monster เพื่อ special การ์ดใบนี้จากมือ หรือจากสุสานได้ แต่จะถูกรีมูฟถ้าออกจาก field จากการวิเคราะห์ของเรานะครับ คิดว่าเอฟเฟกต์นี้น่าจะเป็นประโยชน์มากกับ deck สายทำลิงเมื่อมีการ์ดหรือเอฟเฟกต์สั่งใช้งาน Target Monster Cyberse ของเรา ในขณะที่เราควบคุม monster เผ่าไซเบิร์สที่ special ออกมาจาก Extra Deck Quick Effect สังเวยการ์ดใบนี้เพื่อ negate ได้ มีเอฟเฟกต์ negate ครับท่านผู้เจริญ เข้า Master Duel ต้องเป็นระดับ UR แน่นอน ของดีๆ แบบนี้แนะนำให้ครับมา 3 ครับ Firewall Saber Dragon ใบนี้เป็น monster synchro นะครับเอฟเฟกต์มีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญ synchro ออกมาเลือกไซเบิร์ส1ใบจากสุสานหรือที่ถูกรีมูฟเอาใบนั้นขึ้นมือ เราสามารถเลือกการ์ดไซเบิร์สใบอื่นที่เราควบคุม เปลี่ยนเลเวลการ์ดใบนี้เท่ากับการ์ดใบนั้น ถ้าการ์ดใบนี้ตกสุสานเพราะไปทำลิงก์เราจะได้ search การ์ดติดชื่อ AI ที่เป็นเวทมนต์จาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็การ์ด Exceed ครับ Code Igniter มีเอฟเฟกต์อยู่ 3 อย่างเหมือนกัน เอฟเฟกต์ที่ 1 ก็คือถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบ Exceed สามารถ search ไซเบิร์สที่เป็น monster พิธีกรรมจาก deck ขึ้นมือได้เอฟเฟกต์ที่ 2 ถอดวัตถุดิบ 1 ใบ เพื่ออัญเชิญแบบพิธีกรรม monster พิธีกรรมจากมือ โดยสังเวย monster จาก field หรือจากมือ ให้ได้ผลรวมเลเวลเท่ากับการ์ดที่จะอัญเชิญ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายครับ ถ้าการ์ดใบนี้ตกสุสานเพราะไปทำลิงก์เราจะสามารถ search การ์ดกับดัก1ใบที่ติดชื่อ AI แล้วก็พรีเซนเตอร์หน้าซองของเราครับ มีชื่อว่า X Code Talker at Ignister ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบลิงก์เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้ และเราจะไม่สามารถอัญเชิญ monster ใบอื่นได้ตลอด turn นี้ เอฟเฟกต์ก็คือ special monster เผ่าไซเบิร์ดกี่ตัวก็ได้ที่มีพลังโจมตี 2,300 จากสุสานของเรามากเท่าที่จะทำได้ มาที่โซนที่การ์ดใบนี้ชี้ไปหาอยู่ และการ์ดใบนี้จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500 ตามจำนวนการ์ดเหล่านั้น ต้องถามว่ามันจะคุ้มไหมครับพี่ <laughs> ลูกศรละ 500 แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ 2 ครับ เมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกต์ Quick Effect สังเวย monster link ที่การ์ดใบนี้ชี้ไปหา negate การสั่งใช้งานแล้วก็ banish ทิ้งไปเอฟเฟกต์ก็ดูดีครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่า combo ที่ดีที่สุดมันจะเป็นยังไงเนาะ TAIES เอฟเฟกต์ก็คือโชว์ monster เผ่าไซเบิร์สในมือ เพื่อสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ตามธาตุที่เราโชว์ไป และตลอด turn นี้หลังจากที่เอฟเฟกต์ resolve จะถูกล็อก special ให้ลงได้แค่ monster ไซเบิร์สถ้าเป็นธาตุมืด special การ์ดที่โชว์ออกมา และหลังจากนั้นสามารถ search monster ที่ไม่ใช่ธาตุมืดเวล 4 หรือต่ำกว่าเผ่าไซเบิร์สจาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็ในกรณีที่ไม่ใช่ monster ธาตุมืด เอาการ์ดที่โชว์กลับเข้าไปใน deck เพื่อที่จะ search อิกนิสเตอร์ monster ที่มีธาตุต่างกันกับการ์ดที่เราโชว์ไป แล้วก็ปิดท้ายด้วยการ์ดไอโบเอฟเฟกมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันก็คือ เลือกการ์ดที่หงายหน้าใน field อีกฝ่ายเท่ากับจำนวน monster เผ่าไซเบิร์สของเราที่มีพลังโจมตีตั้งต้น 2,300 negate การ์ดเหล่านั้นจนกว่าจะจบ turn เอฟเฟกที่ 2 ก็คือ เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากสุสานหลังจากนั้นเลือก target การ์ดของเราที่ถูกรีมูฟที่เป็นมอนไซเบิร์ส special ออกมาแบบพิเศษได้ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตวันที่ 12 เดือนพฤศจิกา สัปดาห์หน้าจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่ก็รอติดตามกันได้ครับ เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ สาธุครับสาธุ
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で、君の笑顔は。